อ้าว ตายแล้ว อย่าด่าผมนะครับ ผมชื่อโฟร์ทณัฐวรรธน์นะครับ ฝาก IG ด้วยนะครับ fourth.ig นะครับ เอ้ยพี่ดังมาด้วย เปิด อุ๊ย เปิดทำยังไงอะ นี่ พี่ดังชวนพี่ดังยังไงอะ พี่ดังอยู่ไหน พี่ดัง กดยังไงอะ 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 เฮ้ย นี่ไงพี่ดัง ทำยังไงอะพี่ดัง ทุกคนนะครับ ผมชื่อโฟร์ทนะครับ ผมไม่ใช่ภูวินนะครับ เดี๋ยวภูวินจะมาหาฮัลโหลทุกคนนะครับ อาบแล้วครับ
เสร็จเรียบร้อยแล้ว
เฮ้ย
เฮ้ย
สวัสดีครับเฮ้ยมาเจอพี่ดัง
เฮ้ยทำอะไรอ่ะ
พี่ดัง พี่ดัง พี่ดัง
เฮ้ย That's a try.
ฮะ
What's up?
ไอโย what's up ทำอะไรเนี่ย
ไหนเนี่ย
ขโมยที่แบบ
อยู่ไหนเนี่ย
กำลังกลับบ้าน
แล้วไงจะ
เอาเหรอ
นี่ทำอะไรเนี่ย
เฮ้ยทำไมดึกจังไปไหนอะ
ฮะ พวกกูมานอนค้างด้วยกัน
ไปนี่ไง เอาเหรอ
ใช่แล้ว
ใช่ เออ แบบ
บ้านบ้านบ้านมึงอะนะ
แบบจุ แบบจุแบบจุจุแต่รถแต่ไลฟ์นะแบบ
แบบจุจุ
อ๋อแบบ
จุจุแต่เปิดไลฟ์
จุจุ ไปนี่มาไงไปอะไรวะ The เอ้ยไป The Musical อ่ะ
อ๋อ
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 อ่า
เลยอยู่
เดี๋ยวเลยละ นี่เปิดเข้าไปดูแบบ
ดูตัวเอง
ฮัลโหล
โอ้ มีมีมี
เปิดมาดูตัวเอง
มีการยึดไอจีด้วยงง
ได้แล้ว
งงนะ
ผมยึดไอจีของน้องตั้งแล้ว
งงนะ
ไอ้เนี่ยผมยึดไอจีของคุณโค้ด .ig แล้ว
อ๋อ
<laughs> เพราะว่าเขาเน็ตไม่ดีไลฟ์ได้
อ๋อยึดสลับกันแล้วเหรอ
ได้แล้ว
สลับเออสลับกันเลย
เน็ตไม่ดี
พี่ดะ เออเน็ตผมไม่ดีผมก็เลยมาไลฟ์เพื่อ ไอ รู้ป่ะเจมส์ทำอะไรอยู่
เจมินายอยู่วะ
ไอเจมันทำงาน เอาบ้าไปแล้ว
มันตีแบดอยู่ข้างล่าง
เอาเหรอ
เออ
ตา ตามันจะปิดแล้วนะแต่มันยังตีแบตอยู่งงมันมาก
เอ้ยตีแบดกับใคร
ฮะ
ตีแบดกับพี่
ตีกับพวกพี่ๆป่ะ
อ๋อ
เอ๊ะเราก็ทำเป็นเหมือนนี่ไง
ตายแล้ว
ๆถ้าไม่เหมือน
เหมือนรายการเป็นตัวละครลับค่อยๆเปิดมาทีละตัว เปิดมาทีละตัวทีละตัวทีละตัว
มี มีอีกไหมมีอีกไหม
มีอีกเดี๋ยวมาเรื่อยๆแฟนคุณเป็น
เอ้ย
ไหนอะภูวินแฟนคุณอะ
ใคร
แฟนคุณ แฟนคุณเป็นไง
ใคร
เอาปอยไง
อ๋อเขา ก็มาแหละ
ตอนแรกทำไมทำหน้าตกใจ
ไอ้ไม่ ถึงเลย งงมัน โคตรงงมันมันจะไม่ถึงเลย
อ๋อเขาเป็นแฟนคุณเหรอ
ฮะ
คุณไม่ปฏิเสธเหรอ
มึงถามว่าแฟนแล้วกูก็งงแล้วมึงก็บอกว่าพี่ปอนไง ไอ้เหี้ยไอ้สัส
หวานเจี๊ยบชงยังหวาน
โอ้เธอ
ไม่ใช่
เจี๊ยบ
หวานเจี๊ยบ
โอ้ยทำไมอ๋อ
ไอ้ดังเนี่ยกูขับกลับไปกรุงเทพไปถีบมึงเลย
ฮะ เดี๋ยวก่อนนี่อยู่ไหนนะ
ไม่ต้องตั้ง
กูขับกลับไปถีบมึงที่กรุงเทพเลย
ตายแล้วน้องตั๊กเขินด้วยน้องตั้งเขิน
เอ้ยน้อง ตั้งเขินอ่ะ เออ ไม่เห็นเด็กฝึกงานเลยวันนี้ไม่เห็นเด็ก
น้องดังอยาก
เอ้า
ฝึกงานเลย
ไม่เอาแล้วแฟนคุณไปไหนอะแฟนคุณอะ
เรียนเรียนเรียน
อ๋อ
ใครอ่ะ
ใครอะ
ใครนะ
ใครอ่ะ
ใครอะ
ใครอะใครอะ
ใคร มันแรกด้วยนี่ใครอ่ะ
โอ๊ยจริงเหรอ
อะไรนะ
ได้ข่าวว่าเปิดเทอมวันแรกด้วยนี่
ใช่เหรอไม่รู้อะใช่แหละ
เอ้า ใช่ค่ะ รู้ไว้นะ
จ้ะ แล้วคุณอะของคุณอะอยู่ไหนจะมาเหรอ
โอ้แกเป็น shipper อ่ะใช่แล้วฉันเป็นมัมหมี่
เฮ้ย
จุงดังมัมหมี่ปอนภูวินนะครับ
แฟนโฟร์อะแฟนโฟร์
ก็รอเที่ยงคืนอยู่ไม่ใช่หรอคุณโฟสอ่ะ
เอ้ยโอ้ยเอ้ยจะวันเกิดเจมีไนน์ไม่หว่า
เออ
อ่ะ
อ๋อเออใช่ใช่จริงด้วย
ใช่ มึงเออใช่อะไร
เออ ใช่รอแฮปไง
อ่า
นี่ใกล้แล้วใกล้วันเกิดเขาแล้ว
แกมันเกิดเจมส์ละ
รอ
โอ้ทำไมมันดึกจังอะพี่ เราเข้าไปที่ดึกใช่ป่ะ
เออใช่ใช่เลิกประมาณ สี่ทุ่มครึ่งเออประมาณสี่ทุ่มครึ่ง
อ๋อ
เนี่ยลองไปดูได้
สนุก โอ้ย
โอ้โหโอ้โหเออ
สนุกปะ
ดี ดีเลยเห็นแล้ว แล้วอยากไปเล่นแล้วครับ
เล่นอะไรละครเวทีอ่ะ กูบอกจากประสบการณ์นะว่าเหนื่อย
เฮ้ยจริงปะ
สนุกสนุกมากแต่เหนื่อย
โอ้โห
เหนื่อยมาก
สนุกมากแต่เหนื่อยสอเห็นเขาซ้อมหนักกันร้อยร้อยรอบ
ก็ของกูซ้อมเป็นปีอ่ะ
โหเกิน
แต่นั่นคือ8 ปีที่
ใน ในซีรีส์เราก็ซ้อมเป็นปีในซีรีส์อะ
ในซีรีส์ชีวิตจริงผ่านไปกี่นาที
ฉากละปีนะ
ฉากกับปี
ฉากละปี
เอ้ยอันนี้คืออะไรอะ
แบบ มีคนขอมาจอยจะเอาใครบ้าง
อ๋อ
เนี่ยอย่างเช่นพี่ยุ้ยเนี่ยอินไว้พี่ยุ้ยเข้ามาได้
เออ อินไว้มาดิ
สวัสดีจ้าแม่จ๋าเข้ามาไหมจ้า อุ้ยแม่
เอาถึงแล้วเหรอ
ถึงละ
แม่ถึงบ้าน เห็นไหมดูมาดูดิ
ฮะ
ถ้ารู้คือ ใคร
Let me see ฮารุ
คือหมาเหรอ
ได้ดิได้ แป๊บหนึ่ง ฮารุอยู่ข้างบนปะ ได้เดี๋ยวให้ดู
ไม่เอาแล้วไม่ดูแล้วดังนัทชัยจะดูฮารุ
อ่า
ได้ไม่ต้องดูแล้วได้นะใช่ เอ้ยแป๊บหนึ่งเดี๋ยวเข้ามาใหม่ขอ connect Wi-Fi กัน
ได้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 
คุณก้องนิธิ อินไว้ใครอ๋อ
อินไว้มั่วไปหมดเลย
อินไว้ไปดิ เผื่อเข้ามา
เฮ้ย
เฮ้ย
ใครอ่ะผมกดใครไปอ่ะเมื่อกี้
จะเอ
อ้าว
โอ้ ยโอ้โหมืดมาก
ว่าไง
ขับเหรอ
อย่างมืด
ทำไมยังไม่นอนกัน
เอ้า
เอา
ทำไมถึงจะต้องนอนเนี่ยพี่
นอนดึกเวอร์
ใครก็ต้องนอนกัน <laughs> พี่มาบอกพวกผมนอนดึกเวอร์เดี๋ยวพี่อยู่ในรถนะ อย่างน้อยพวกผมอยู่บนเตียงกันนะ
ไปทำอะไร
ไปเอาของกำลังกลับบ้าน
พี่เขาไปทำอะไร
อ่า
เอาเหรอ
เราสองคนไปอยู่ด้วยกันได้ไปถ่ายด้วยกันมา
ไปหา
เราของที่บ้านใครพี่ฟอ
อ๋อไปเอาของ
พี่มาเอาของที่คอนโด
เออโอเค นึกว่าจะเข้าบ้านพี่คนหนึ่งโดยที่ไม่ได้บอกเขาอีกแล้ว
มันน่าจะเล่นเกมอยู่มั้งตอนนี้
<laughs> ตอนนั้นนั่งเล่นเกมอยู่
ตัวพ่อมาแล้ว
ไอ้นายก็ไปทำเจ้านายก็ไปทำเหมือนในนี่ไงเจ้านายก็ไปทำเหมือนในซีรีส์ไงก็เข้าเขานั่งเล่นเกมอยู่ก็เข้าจากข้างหลังเลย
อ่า
อุ๊ย
กอดจากข้างหลัง
โอ้ย โอ้โหเธอ
ต้องเข้าบ้านมันให้ได้ก่อนนะบ้านมันล็อกแน่นหนา
บอส I love you
ไปแล้วนะเด็กๆอย่านอนดึกล่ะ
เอาใช่ขับรถให้ดีๆพี่ขับรถดีๆขับรถปลอดภัยกลับบ้านดีๆครับ
บายบาย
บ๊ายบาย
บายบาย
บายบายจ้า
หาเหยื่อดีกว่า
เสียงใครวะ
เสียงเกม
มาดิมาดิ
เอ้า
ไลฟ์อยู่ เป็นไร
เป็นไรอ่ะพี่กัน
มึงเป็นไร เป็นไร เป็นไร
อ๋อเหรอ
เหนื่อยอ่ะ
เอ้เต
โอ๊ยเปิดตัวละครลับไลฟ์อยู่เหรอ
ใช่
เอาตายละ ดีนะไม่ได้พูด ไม่รู้คุณเป็นเลยไม่รู้ เจมส์ปะเต้มาเร็วทำไมครับ
เกิดอะไรขึ้นอ่ะ ต้องไปไหนนะ ต้องไปไหน
เต็มมาเร็ว
ไปพี่กัน
ไปเนี่ยเขาไปกันหมดเลย
นี่ลูกพี่เตตะวันโยกรัก
โอ๊ย
ให้โบทนำให้โบท
ป้าป้า
ใหญ่ไปมา
ป้าป้า
มานะมักเน่
มาเจมา
เร็วหนู
เจมามาเจมา เร็วเจมา
อุ้ยโอ้โหโอ้โห
ฮะของมาแล้ว โอ้ยปิดปะปิดปะ
พี่โยนให้ดูอะไรโยนให้ดูทีนึงแล้วไปเลยเธอ
โอเคบ๊ายบายไปแล้วครับเจอกัน
ครับ